โอ้ย อยากกินตำเห็ดเฟืองเด้ นี่สาย เห็ดเฟืองจุ่มซ้ำกำปั้นนะบ่ บ่เห็นมีวี่แววเด้บ้านเมืองเอ้ย ซอยไม้ ได้สิแตกแดกปอดดอก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านตุยๆ อีกแล้ว มื้อนี้สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ออกเฮือนแต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะเรามีนัดกัน เราจะไปหาแหย่ไข่มดนะ แต่ว่าคือลม แต่มันสิบ่คุใส่กระโบกตาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันจะไม่คุใส่กระโบกตาหรอ แต่ว่าพวกแม่นางกำลังออกไปตัดไม้สาวไม้แหย่ไข่มดแดงอยู่นาเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่นี่สักก่อน ข้าวก็ยังไม่ได้กินค่ะ แต่ว่าซื้อปิ้งไก่มากินนะคะ บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำยังบ่ทันได้มาพี่น้อง เจสซี่กะลิโอง สาวอาจก็มาแล้วค่ะ สาวอาจยังมาเอาพร้าไปตัดไม้อยู่ อยู่นาเนาะค่ะ แล้วก็จะมาจ่ายเงินเดือนตุยๆ เลยจ้า แต่ว่าเงินยังบ่ทันได้ออกนะคะพี่น้อง แต่ว่าเอาเงินเจ้าของให้ก่อนค่ะ เงินก็ออกช้ากว่าหมู่ ได้หน่อยแล้วก็ออกช้า หักหลายค่ะ งานทางใจคู่มื้อนี่ 3 4 5 เดือนมานี่นั่น รายได้บ่ได้ส่ำบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเลยอีหลีพี่น้อง แต่ว่าก็ยังให้ตุยๆ เกือบส่ำเก่าเนาะ บางเดือนเฮาก็ให้ปกติส่ำเก่า แต่ว่าในเดือนใดรายได้เฮาได้น้อย เฮาก็ต้องลดลงนะพี่น้อง ก็ตามรายได้ เพราะว่าเฮาเว้ากันแล้วนี่ก็ตามรายได้น้อย ได้รายได้หลาย ได้น้อยได้หลายก็ได้ให้คือเก่าจ้าพี่น้อง บ่ได้ถิ่มในปาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง มันก็บ่ทั่วบ่ถึง บ่ทั่วบ่ถึงก็สิบ่ว่ากัน ได้น้อยก็สมน้อย ได้หลายก็สมหลาย บ่เข้าใจคือกัน หรือว่ามันเป็นย้อนแบบว่าบัญชีลาว ยูทูบลาวจั่งซี้เหรอพี่น้อง เพราะว่ารายได้น่ะมันได้น้อย ตามที่เปรียบเทียบกับของบ่าวเอื้อเนาะ สมมุติคลิปนี้เจซีลงคลิปหลายกว่า ลื่นไปสองคลิปจั่งซี้ วิวก็หลายกว่า แต่ว่าเงินขึ้นแต่ละมื้อน่ะ ได้น้อย ได้น้อยกว่าเขาน่ะเป็นเกือบครึ่งอะ หรือว่ามันเป็นย้อนบัญชีลาวจั่งซี้เหรอ มันเลยบ่ได้หลาย มันถืกหักก็หลายเนาะ ถืกหักภาษีนี่มันก็หักหลายอยู่แล้ว อันบัญชีลาวน่ะ เพราะว่าของบ่าวเอื้อบ่าวอาจนะ เขาเจ้าเป็นไทยเบิดเด้ เขาเจ้าตั้งเป็นไทย เขาเจ้าใช้บัญชีไทยตั้งแต่เริ่มแรก ของเจซีนี่นะ มันใส่เป็นบัญชีลาว มันก็ถืกหักหลายเลย หรือว่ารายได้มันก็ได้น้อยจั่งซี้เหรอ บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ เออ เพราะว่า 4-5 เดือนมานี้นะ แบบ ถึงว่าสิผู้ติดตามหลาย ผู้ติดตามหลายก็บ่ได้หมายความว่าสิได้หลายกว่าผู้ติดตามน้อยเด้อค่ะ อันนี้ถึงว่าสิขยันวิวหลายกว่าก็ยังบ่ได้ได้ส่ำผู้ที่แบบวิวน้อยกว่า ลงคลิปน้อยกว่าอีก หรือมันต้องพึ่งดวงพึ่งโชคด้วยลำนำเหรอ จั่งซี้เหรอ โอ๊ย ใช่ค่ะ เดี๋ยวว่ารอแม่นางเข้ามาสักก่อนพี่น้องเอ้ย จ่ายเงินนาง เงินนั้นบ่ทันได้ออกค่ะ ออกก็ออกช้าพร้อมค่ะ บ่ได้ไวทันท่วงทีคือของเขา ของเขานี่คือแบบฮอดมื้อเลย ตัดยอดและมื้อตัดยอดและมื้อวันที่ 22 แล้วออกโลด นอกจากบ่ติดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะ รอตุ้ยๆ มาก่อนค่ะ มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวก่อน ก็จะมามองแต่ก็ลึกๆ อยู่หน้าโทรศัพท์
เอาก็เว้นว่าเจ็บหลัง
กินข้าว เจ็บแอว ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ปิ้งหมูตำถั่ว มาเด้อทุกคน
บ่ได้คุกคักคุกคักแล้วเว้ย มัน 10 ปีแล้วได้เฮ้ย
ขาพิสดารมันจักที่นอนกระสูงอยู่ได้ล่ะ
10 ปีแล้วได้โตนะแล้วเฮ้ย โตปีเดียวนะ น่าอ่านนะ
จับหัวหมู จับหัวเราหยัดแล้วก็เจ็บ
ก็บ่ได้ถอดหมวกพี่น้องเอ้ย มันล้มนะ
ปีเดียวกับสิตาย
โตปีเดียวชุเอกนะ 10 ปีเลย เออ เนาะเออสิ
ละหมูอยู่บ่
โอ้ย
หมู่น่ะ 10 ปีแล้วเจ้าน่ะปีเดียว
ข่อยบ่คู่มือ
อ้าว ก็คู่มือแต่ว่าเฮ้ย แม่นอยู่บ่
เชิงนะ
เออ
ใจก็จะมือละ 10 เทื่อ
ว่าให้อ่านใจเตะ
เอา นางบ่ได้ฮู้หยัง นางไร้เดียงสาอยู่นั่นน่ะ เออ นางบ่ได้
เขาไร้เดียงสา เจ้าจักบ่เอื้อยเขาไร้เดียงสา
นางบ่ได้ฮู้ดอก ทางเว้ากับแม่นาง
นางเขาพรรษา
อยากกินอยู่จ้ะ
เอาเก็บมาเลยมันมา เป็นนางหิวก็เด้อ
นางว่าเฮ้ย
ยังไงแกมังเล่นบ่
จ้า แกงผักขี้เหล็กใส่มดแดง มดแดง
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อจ้า
เอาหนาว เข้ามารวมเป็นหนาว
กินข้าวแล้วต้องรับเงิน เงินน่ะบ่ทันออก
แต่ว่าท่านเงินบ่ออกคือสิรับ
เงินน่ะบ่ทันออก แต่ว่านางสิได้รับ
ออกยาก
ก่อน เพราะว่า
เดือนน่ะ
มันหายหมดแล้ว มันเดือนกา คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี้ ตอนนี้ต้องให้บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำเป็นผู้ใหญ่เด้อ
บ่เด้อ
ยกให้สาว อัน สองท่านเพิ่นน่ะเป็นเอื้อยใหญ่ได้ มันลดเกรดลงมา
เดือนใดก็นับหัวสั่น
ผู้ใดเป็นเอื้อยใหญ่กับผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้นำคือเก่า
ให้พรีเซนเตอร์ใหญ่สองคนบ่
เฮาสิแอบๆ มาอยู่ข้างหลัง
น้องเขาเป็นพรีเซนเตอร์ใหญ่บ่
มันยังได้น้อย
ได้หน่อยมันก็มันลด
น้ำเย็นบ่ได้ในตู้จะขวดเลย
ตามันแซ่บ
ถ้าเบิ่งเดือนหน้ามันสิขึ้นบ่
บ่ขึ้น ให้มันเริ่มต้นเดือนนะ มันบ่ขึ้น โอ้ กลางๆ เดือน
หมดแล้วเงิน
เงินหมดแล้ว
ทำเก้าเฮ้ย ทำทาง
ข้อยเลยเจ็บคอ
เนาะ 33 นี่จะโดดเลยเนาะ
ข้อยรู้สึกว่าสิเจ็บคอ มันคือจะยาโนดมาโปะมันก็ยังคือเก่า กลืนยังเข้าไปบ่ได้เลย
ตัวถือคอครับ
คอพา
ไอ้แต่ว่าชุมเพอน่ะ มันบ่ได้หัก การกระโดดหักก็หักหลายบาท ของเธอ 20 กว่าเหรียญ ของฉันไป 70 กว่าเหรียญ
ของตัวเนาะ
สามเท่า
ของเราส่งเป็น 3% ของเรา 70%
ป้าส่ง 70%
เออ เจ๊ 3%
เก้าหมูจะเบิด เจ็ดขวบ
บางทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์เดียว
ก็มันดีนะ ภาษีมันก็แพง
โคตรโถ่ว่าคนให้ประหยัดของเรา
4 เหรียญ
แล้วนะ
หาสิ่งที่เรียนกะเบิ่งรายได้ฉันแน่
เขาก็ยังใช้แต่ว่า
ดีเด้อเธอทำนี่นะ
ของฉันที่ได้หน่อยได้หลายก็หักทำเก่า
ต้องอ่านให้ฟังหน่อยเลย น้อยกว่าเฮาอีก ฉันว่า
เนาะ
คันฮู้นั่นนี่ก็ตั้งเป็นไทยตั้งแต่แรกก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้มาเสียภาษีแบบ
เฮามาเปลี่ยนเอาบ่ได้บ่
ได้ก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นนั่นเด้ มันจะให้เบาสุกเฮ็ดให้เขาก็ซื่อๆ อยู่ ลองเอามาล้านเบาสุกตักอันนั้นให้แล้ว
ไปกูปะ ให้เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดไทย เขาหามันเลย
น้อยเข้าหูรหัส
เออเนาะ
เอาไปเลยไปเลยเนาะ
เอาเสีย 5%
เหมือนเปิดจะมีไปแฮกอิหยังเนาะ
ซุมื้อนี้มันยังอันนั้นอยู่นี่มันเนาะ
มือมันไว้ใจไป
อันต้องมาสุกตัวลบก่อนเนาะ
ต้อง
ปิ้วเลยโอ้ย
สามเทื่อแล้วปิ้วมาต้อง
ขนาดเขาแฮกเอาส่องกันคู่มือก็หลายล่ะ แฮกเอาส่อง
มันคือแบบนี้นะ บาง
กินหอย
เนี่ย
ตั้งสองเทื่อ จะกินตำหรือกินหอย
กินหอย
บ่ ค่อยมาว่าค่อยว่าตำ
หอยคือกันเด้อ
พูดบ่ มาหุ้งบ่ เอาจีนบ่
ลงไปเลย เริ่มท้องแล้ว
เอามากินยังมื้อคืน
กินหอย วันนี้ประมาณ
มันขอละ
หอยไทย 3 โล
กินเบิด
แล้วตุยเฮ็ดกองพูนแต่น้อยๆ แต่ว่าตุยเอาตุยเนาะ
อ่านกินไรก็โม่ ถึงไป
ภาพเป็นผู้ กราบของเพิ่นเวลาก็โม่ ที่แท้เพิ่นนั้นลูกกินที่หน่อยไปแย่งหน้าแจ้งตูไปเยื่องแว่ไปแต่
กินข้าวก็ไปหายังเวนอยู่
ไปเยื่องแว่แต่ยังพี่หลอกไปแล้วแบบคือว่าลูกไปลูกมาดูแล้วมากินแบบว่ากราบเพิ่นว่าไล่แต่ก็โม่
สั่งเอาเหรอ
ไอ้ตุ้ย เอาถ้วยน้อยมาดูของกินยากเด้อ
แต่แม่ไข่มดแดงนะมันสิบ่รู้เขากระบอกตามันบ่พี่น้อง มันสิบ่กินเขากระบอกตามันบ่
ลงอยู่วื้อๆ แล้ว
เอาใส่บุญอันเพิ่นเห็นอีกแล้ว
เรื่องใจยัง
มันจะข้าวเจ้าข้าวจ้ำมาได้
เอามาขออยากนะ
นะ
แน่เพิ่นคืออาจารย์เนี่ยครับ
มันจะได้ถ้วยน้อยมันยังวะ
จะบ่ได้คุยเอา
เอามา
ก็น่าเริ่มบ่มักเลย
เป็นอะไร มันไม่กินดู
มันมีกลิ่นอันนี้กลิ่นหยังวะ
ขิง
ขิงบ่รู้หยังวะ
อันนั้นแล้วข่อยมักน้ำ
ไม่ถูกชะตากับมัน
แล้วนี่ของใคร
น้อย
นี่เจ้าเจ้าละตุ่นเอาตัว
มา เอา
มีดจะค่อยๆ ที่เอานี่
นี่
เอานี่เลยติ
เออไปกินกับข้าวได้นะมันมีแห้ง
เป็นแขน
เป็นแขน
นั่นเลยนะ
มันจะเอามีดมาปาดก่อน
ลูกอีเลยไม่ใหญ่นะ
เครื่องแค่
มันแก่น
แขนไข่ แขนเข้า แขน
สวยมันหมากลิบแมวเลย
เออ คักสองคนนี่เราเล่น
เฮ้ย เราเล่นกับไผ
เราเล่นกับ
กับมะม่วง
แต่ยังดีกว่า แต่ยังดีกว่าแต่ละการนั่งเขาลงในคลิปมาคือแหย่ตื่นเสียม อันนั้นแหงแต่ว่าจะได้อยากรู้
เอากะเขาว่าเพิ่นหน้าเหมือนหมากเล็บแมวนั่นแหละ
เอาฉัน
หมากเล็บแมวกะแซ่บเนาะ
อันนมกันใช้อันคอมเมนต์อันด่านะ เหมือนหนุ่มกรรชัยด่าเลย
แต่หน้าพวก
ด่าอันสามสาว
แต่ก็บ่ได้สำนึกอีหลีเนาะ มันก็สมควรได้ เฮาเบิ่งข้างนอก เฮากินนั่นจัง เฮาหึงอะนะ
บ่แม่นแล้ว
คนกระแสนั่นบ่
ออกบ่แม่น
มาก็อยากกินกับข้าวจังมีแห้งอันนี้
ตัวอันตีกันนะ
เด็กเอ็นกับเมีย
มันฟ้องนำมันเนาะ
ท้อง บ่ ผู้นั่นนั่นท้อง
ผู้ใด
ผู้เด็กเอ็น
เมียเจ้าของนั่นเขา เมียเจ้าของบริษัท
เพิ่นไปทางละโคงว่าเหลือให้มาโม่มานี้
มาเลยครับ
พ่อใหญ่น้องเจ้าว่าอันเดียมันคือ
มันเป็นตามีไหน
ตามี
โม่
ไอ้เจ็ด
พ่อใหญ่อันน่ะ
ไอ้เจ็ดนะ
เห็นเหรอ พอเป็นๆ นะ
ที่เคยวางหมดส้มทางห้วยว่าทางนานะล่าได้ทางลงครับ
มันมีต่อ มันจะมีเม็ด
นี่บักไม่
ทางให้กูมีต่อต้องมาแต่แรกๆ เนี่ย
แล้วตุ้ย เจ้ากาในมากระถินบ่
ฮะ
ในอ่างอะ
ได้มา
ในมากระถิน
กระถิน
ดอกไม้
กระถิน
ดอกไม้
มันมาจากไหน
ดอกไม้ดอกเรื่อง
อ้าว มันก็มีเบน ก็เห็นในมันกระถินเต็ม
แล้วมันที่แล้วมันลดลงกันปุ๊บกระถิน
เออ เนี่ยหัวปูเลยเจ้า
มากระถินนะ โอ้ย คนลกถิ่มอยู่คู่มือ
เขาเอามาหว่านเลยนะครับ แล้วมันก็ติด
ก็เดี๋ยวเจ้าก็จับได้ เบิ่งซอยก็เนี่ย ไพ่ก็ว่าไปแต่แรกๆ กูอุ้มลูกมัน ย่างลงมาในนี้ ให้กับเราไก่หัวนี่
ไม่เชื่อ
เรื่อง
เป็นจัน
เดี๋ยวจะรู้จังไง
มันเจาะจอง
บ่แม่นเด็กน้อยบ่ ข้อยก็เห็นอยู่
กูบ้า
ผู้สาว
แต่ข้อยแนมลาดอยู่ก็บอกมาจังซี่
เนาะ
เขายืนอยู่นะ
มีการลูกไปขี่บ่
เขามาดูลาดลาวไว้บ่จักว่าแม่เสี่ยวอยู่คนเดียวมื้อใดเสร็จ
น้ำเบิด
มันเป็นแต่แรงๆ อยู่แล้วเนี่ยเบิ่ง
หัวเขาไหน
ใช่
พญาแล้วจักอยู่อุ้มลูกน้อยอยู่กันยังวะ
น้ำมหัศจรรย์
น้ำมหัศจรรย์
แต่เมื่อคืน
แต่สั่งมื้อวานเนี่ยบ่ สั่งใหม่อีกเลย
ยังบ่เบิดอีก บาทเจ้ามาใหม่
ซื้อใหม่เมื่อคืนนี้
อยู่ได้เนียนนะ
มาแล้วก็นอน
ที่เป็นพวกเพิ่นเก่ง
มื้อบางมื้อเฮาก็กินนะก็บ่ได้ มื้อนั้นน่ะไปกินในงานเขาน่ะ ประมาณครึ่งขวดนี่แล้ว มาทุน
โอ้โห มันปุก มันปุกโพด
เนี่ยเฮ้ย
ข้าวอ่ะ
กินอิ่มแล้วผัดคืออยากนอนผัด
ข้าวกินอยู่เฮือนเชียงมาลาเมื่อวานเฮายัง
กินแล้วผัดคืออยากนอนพี่น้องเอ้ย
เมาอยู่เลย เพราะว่าอำนาจเราเน้น
ไปขอเงินมาให้ตุ้ยๆ ก่อนนี่นะคะ
ขี่รถ
โอ้ย ไปเยอะอันไปแง่ซิเลย ป้าไปไรเอาไปป้าเลยปะ
เออ พ่อก็ท่านแล้วก็เว้นน้ำ
ถึงว่าบ่ได้หลายก็ให้ซ้ำหมู่คือเก่า เอาซ้ำหมู่
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ลดลงมาอยู่เพราะว่ารายได้เรามันไม่เยอะ เดือนหน้าได้ 100 กว่านี้อีกได้อีนาย
จ้า ไม่เป็นไรจ้า
เดือนนี้นะบ่ได้
เดือนนี้เดือนออกแล้ว
ปลังปลังนะจ๊ะ
เก้า
เบิ่งซอยก่อนแล้วมันติดตาย
อันใด
จ้างมันมา
นี่เขาอีหยังเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ แล้วมันติดตายเอวแน่
อยู่ไกลก็เห็นบ่
ไม่ใกล้นี่นะนี่
โอ้ย อย่ากินกระยาขาวนะย่างไปเบิ่งนี่มาแลบ กูก็จะพูดคือกันเนาะ เป็นเรามาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ ไปพี่น้องก็กินแล้ว เราก็จั่งพากันเข้าป่าต่อเด้อจ้า ว่าสิได้
บอกเพิ่น
อยู่ชิมกง
ไอ้สิ
อีหยังฮะ
เงินเดือนเอามาให้คุณนี่ไปเปิดธนาคารให้แล้วก็เข้าไว้
เออ
หลาย
บ่ เพิ่นเปิดเอง
เปิดไว้โลด
เปิดไว้โลด
มันจะได้โอนเข้าแล้วมันก็บ่ต้องเอาออกมาใส่เนาะ
ชอบชอบอยู่นะเฮ้ย
ฮะ
ชอบชอบอยู่
เข้ามาเฮ็ดอีหยัง
เนาะ เออ แอมมาแล้วมันทั่วซะ
ขี้หื้อเหี่ยว
มันก็คือเก่านั่นแหละ มัน
โพนค่ะอยู่หาบจะโปโพน
ที่ว่านี่ก็อย่างเงี้ยนาก็ติดใจไปแต่แล้วแรง
ทำไปแล้วมันทั่วจะเบื่อคือมันตอบ
ใช่ เนาะ คือเจ้าก็อยากฮู้เด้ ขอช่อง ขอช่อง
มันได้น้ำไก่ละพันดีแล้วเฮ้ย ยุบอารมณ์นะ
โอ้ย กูน่ะตกใจว่าไก่กินเจ้เสีย มันคือบ่ไปนำหมู่ บ่ไปนำกันเฮ้ย มันผิดกันบ่
จักเด้
มันญาติผู้บ่าวกันเองว่า
เนาะ แล้วกัน
แล้วมันไปไส
จัก บัดยามค่ำๆมาจังมาเห็นหาเลย จักมันไปหากินทางใด
จักคือปล่อยไว้แท้
โอ้ย ปล่อย
แต่มันจื้อบ่นอนแล้วบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย แต่ว่า
บ่อีตัวสีขาวๆเนี่ยน่ะ มันน่ะอยู่ มันเกลือมันก็มากิน
ให้มันอยู่นำเป็ดเลย
อีผู้สีดำๆ
ตัวบ่ไปหากินไก่แล้วแม่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้ เออ แม่อยู่บ้านแล้วก็ต้องต่อไปนะ คือไก่ป่าไปแต่เขายิ่งไปกินซุปแปดตัว
มันก็น้อยเนาะ
มันจะเฮ็ดเงินไก่น่ะ
มันบ่มีไม้เฮ้ย
ตั้งไว้นะเว้ย
โอ้ ลงทุนอีกแล้ว
ไม้วิกนั่น สามต้นร้อย เอาไม้วิก
เขาแก่มาให้บ่ซะ
เฮ้ย
เออ แล้วพาลูกมาขี่เนาะ เออ จะพาลูกมาขี่ ไปนะแม่ตุ้ยไปเมียนขี่ลูกนะ
อันนี้แหละแรงนะ
มันโล
แล้วแต่ว่าซ้ำนี้เจ้า
เอาในใจจะบ่เห็น ฉันเห็นแบบๆ
ซ้ำนี้เจ้าก็บ่แรงกว่าก็งึดตายด้วยเจ้าสิหาในใช้โลกนี้
อันนี้ตะกร้า
ไปเบิ่งทางประตูหัวเฮ็ดไปอันประตูอีไป
สไตล์เพิ่นแต่ละคนนะเนาะ สไตล์เพิ่นแต่ละคนน่ะ
แม้แต่ผู้ชายพาลูกกัน
เรามาคนผิวสีแทน
มาอันนี้กะจอบซ่องจอบซ่องอยู่พี่น้องก็จะไม่สายตาอ่านกินกลางเด้อป่ะ บ่ไปเฮ็ดได้ไงครับบ่ได้นะ จอบกินอยู่แถวป่า
เนาะ
เป็นแนวใด
ก็บ่มาของเขาเนี่ย
ให้บ่ได้ก็ได้กินนะให้ไปนะ
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าป่านำกันค่ะ ตามคลิปหน้าค่ะ ได้เลยเด้อเงินน่ะเด้อ อย่ามาทวงนะ มาทวงมาถามเด้อ
ลูกก็บ่ได้เสื่อมปานใดเฮ้ย จื้อได้อยู่
จ้ะ
เดี๋ยวจ่ายไป